สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับมาอยู่กับเทปแล้วที่ Channel Taste of Tape นะครับสำหรับวันนี้เทปก็นำเอาสิ่งที่เทปเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับ 7 อย่างในเดือน 7 ของเรานะครับเทปก็เลยตั้งชื่อคลิปว่า Seven Wonder นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะได้พบกับผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับที่ช่วยสร้างสรรค์ลุคที่ทุกคนจะชื่นชอบได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ละตัวก็จะมีจุดดีจุดเด่นต่างๆกันไปนะครับวันนี้เทปจะมาแนะนำทุกตัวแบบละเอียดเจาะลึกนะครับพร้อมทั้งแต่งหน้าให้ทุกคนดูด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 7 ชิ้นนี้ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างยังไงลองมาติดตามกันดูได้ครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด subscribe ให้กับ Channel Taste of Tape ของเทปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เทปสร้างสรรค์คลิปแบบนี้ออกมาให้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากดู tutorial ต่างๆ หรือว่าแนะนำผลิตภัณฑ์เมคอัพใหม่ๆ ก็ stay tuned กันไว้ที่ช่องของเราได้ครับ วันนี้เรามาดู Seven Wonder ของเราดีกว่านะครับ ตามกันมาเลยจ้า
Taste of tape.
สำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 7 ตัวในวันนี้ที่เราจะนำมารีวิวให้ดูกันซึ่งเทปเพิ่งได้มาล่าสุดเลยในเดือนนี้นะครับ เราจะไล่เรียงผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการแต่งหน้าไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดยผลิตภัณฑ์แรกที่เราจะเริ่มกันในวันนี้ก็จะเป็นตัวบำรุงตัวเดียวที่เทปได้มาในช่วงนี้เลย นั่นก็คือ Kiehl's นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Vital Skin Strengthening Super Serum นะครับ ตัวนี้เป็นเซรั่มขวดแดงตัวฮิตของ Kiehl's นะครับที่ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบตามหาและพูดถึงกันเนาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการทำให้ผิวนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะอดทนต่อมลภาวะต่างๆได้นะคะคืนความเปล่งปลั่งให้กับผิวแน่นกระชับเนาะซึ่งหลังจากที่เทปใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือชอบมากจริงๆนะ มันทำให้ผิวของเรายืดหยุ่นแข็งแรง แล้วก็รู้สึกได้ว่าพอตื่นมาหน้าก็จะแบบสดใสดูไม่เหนื่อยไม่โทรมนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาแบบผิวไม่กระชับนะครับหย่อนคล้อยหรือว่ามีปัญหาผิวต่างๆ เทปแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ สามารถช่วยลดรอยแดง หรือว่าอาการอักเสบระคายเคืองของผิวได้ด้วยครับ ตัวนี้มีส่วนผสมมาจากสารสกัดจากพืชทั้งหลายนะคะเป็น herbal extract นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือมีส่วนผสมของ hyaluronic acid ด้วย ก็จะช่วยคืนความเปล่งปลั่ง plump ให้กับผิวของเรา ซึ่งทำให้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทากันเป็น step แรกจ้า เนื้อครีมของเขาก็จะมีความเหลวแบบนี้นะครับ มีสีแบบออกครีมครีมนะ เนื้อเซรั่มซึมเร็วมาก แล้วก็สามารถทาได้ทันทีหลังจากลง essence เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เทปลง essence ไปแล้วเรียบร้อยเทปก็เลยลงตัวเซรั่มตัวนี้ได้เลยนะครับ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบออกสมุนไพรนิดนึง ซึ่งเอาจริงๆเทปอาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้ I'm not a big fan of herbal extract ก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบน่าเกลียดหรือว่าดมแล้วรู้สึกเหม็นฉุนอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นกลิ่นแบบที่เป็นกลิ่น herb herb ถ้าใครที่ชอบกลิ่นแบบยาสมุนไพรอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบ แต่ตัวเทปไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับ แต่เนื้อดีซึมเร็ว ชอบตรงนี้ เทปจะไปลงตัว primer ก่อนที่จะมาแนะนำ foundation ในตัวถัดไปนะครับสำหรับ foundation ที่เทปได้มาใหม่นะครับมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันตัวหนึ่งเนี่ยเทปทำการแนะนำไปแล้วใน 1 รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้จ้า เป็น Bobbi brown นะครับ Skin Long Wear Fluid Powder Foundation SPF 20 PA บวกบวกจาก Bobbi brown นะจ๊ะ ก็เป็นตัวที่เป็น Fluid to Powder Foundation นะครับ เปลี่ยนสภาพจาก Fluid เนี่ยกลายเป็นแป้งได้ทันทีนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือเป็น long wear นะครับ ไม่ได้แบบเบาๆ แล้วก็หายไประหว่างวันนะจ๊ะ แต้มครั้งเดียวทาครั้งเดียวอยู่ติดทนไปทั้งวันจนกลับบ้านเลยจ้ะ ตัวนี้ก็ถึงแม้จะไม่ได้ปกปิดแบบแน่นมากอะไรเงี้ย แต่ให้ความกระจ่างใสกับผิวได้ดีนะครับ วันนี้เทปอาจจะไม่ได้ทาให้ดูบนหน้าเนาะ เพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เทปอยากจะแนะนำนะครับ แต่สามารถที่จะไปย้อนดูในเทปที่แล้วของเทปได้สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองสวอชหลังมือให้ดูนิดนึงครับ ตัวนี้เนื้อก็จะมีความเหลวนะครับ เป็น fluid ไม่ได้เป็นเนื้อครีมมาก แต่ไม่ใช่ fluid ที่เหลวแบบเป็นน้ำเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วพอทาไปนะครับ ก็จะซึมอย่างรวดเร็ว แบบนี้แล้วก็กลายเป็นแป้งไปเลย เป็นผิวแบบแป้งไปเลยนะฮะ แห้งกลายเป็น matte finish เกือบจะในทันที ซึ่งตัวนี้อย่างที่แนะนำไปในคลิปที่แล้วคือไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบแต้ม 5 จุด แล้วก็ค่อยๆวนหรือแบบไม่มี skill ในการใช้มือที่รวดเร็วนะครับ มันแห้งค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกลี่ยให้เกลี่ยปาดอย่าเกลี่ยวนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคราบเนาะ แล้วสำหรับตัวถัดไปก็จะเป็นตัวนี้เลยจ้า ตัวที่ 2 นะครับ จาก Clarins นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Everlasting Youth Fluid นะครับ SPF 15 PA บวกบวกบวกนะครับ Illuminating and Firming Foundation เป็นรองพื้นที่ผสมกับสารบำรุงผิวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย ผิวดูแก่นะจ๊ะ ทาตัวนี้ไปนอกจากจะแบบปกปิดริ้วรอยต่างๆ ให้กับผิวสร้างความเนียนนะจ๊ะ เนียนแน่นนะจ๊ะ ยังทำให้คุณเนี่ยได้รับการบำรุงจากสารบำรุงที่อยู่ในนี้ด้วย ซึ่งทำให้หน้าอ่อนเยาว์ซึ่งเทปชอบมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาตัวนี้กันจ้า ตัวนี้เทปได้มาเป็นสีเบอร์ 110 สีชื่อ Honey นะครับ เฉดสีก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาต warm บนมือนิดนึง ตัวนี้สามารถแต้มตรง 5 จุดสำคัญตามปกติได้ เพราะไม่ใช่ตัวที่แห้งเร็วนะครับ นี่จะใช้ sponge ในการลงนะครับ นี่ลงเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างก็คือมีความเรียบเนียนนะครับ กระจ่างใสดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความ matte ซึ่งอันนี้เทปชอบมาก เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเทปเป็นคนที่ไม่ชอบผิว matte จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวลงให้เสร็จทางหน้าก่อนเนาะ หลังจากที่ลง foundation ตัว Everlasting Youth Fluid จาก Clarins ไปแล้วนะครับ ก็จะได้ finishing ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นผิวที่มีความเนียนนุ่ม แล้วก็ชุ่มชื่นมากๆนะครับ เทปชอบ finishing ของผิวตอนนี้มาก เพราะว่ามันไม่มีความ matte แบบกริบนะ ยังมีความเป็นผิวชุ่มฉ่ำ แล้วก็ยังเห็น error บ้างบางๆนะครับ ซึ่งเทปชอบมากที่หน้าแบบไม่เนียนโป๊ะเหมือนแบบโบกปูนลงไปเนาะ อันนี้คือดีมากๆจริงๆครับ เดี๋ยวเทปขอลงคอนซีลเลอร์สักเล็กน้อยในส่วนที่เป็น error นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปที่เทปได้มาแน่นอนว่าต้องเป็นแป้ง Compact Powder ตัวใหม่นะครับ เป็นตัวนี้เลยเทปได้มาจาก Guerlain นะครับ ตัวนี้เขาชื่อว่า Lingerie de peau Compact Matte Alive นะครับ เป็น Powder Compact Foundation C03N Natural นะครับ เป็นแป้งตัวใหม่จาก Guerlain จ้า ตัวนี้แบบแพ็กเกจก็คือหรูหรามาเห่ามากนะฮะ สวยมากจริงๆ เขาบอกว่าเป็นตัวที่ให้การปกปิดที่ดีในระดับ medium to full coverage นะครับ สามารถแบบ buildable ได้นะครับ พัฟของเขานี่มี 2 ด้านนะครับ จะมีด้านที่เป็น sponge สีดำสำหรับการปกปิดขั้นสุด แล้วก็มีตัวที่เป็นกำมะหยี่สีขาวตัวนี้สำหรับการลงแบบบางๆ ในส่วนที่เราไม่ต้องการเน้นนะครับ วันนี้เรามาลงตัวนี้กันจ้า เรียบร้อยจ้าก็จะได้ finish look ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แป้งตัวใหม่ของ Guerlain นะครับจะมีสีเข้มนิดนึงเพราะว่าเทปเลือกเป็นโทนสีผู้ชายเพื่อไม่ให้ดูแบบสว่างลอยจนเกินไปนะครับก็มีความเนียนแต่ว่ายังหายใจได้นะคะไม่ได้เนียนปิดฉาบไปแบบเต็มๆนะคะเทปคิดว่าถ้าเกิดสามารถที่จะบิวให้มันเป็น full coverage ก็สามารถทำได้แต่ว่าเทปลงประมาณนี้เทปคิดว่าคงมีความเป็นงานผิวอยู่นะครับใครที่ชอบแป้งที่แบบลงได้ตั้งแต่การเป็นงานผิวไปจนถึง full coverage เลยเทปคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งเลยครับสำหรับอีกตัวหนึ่งที่เทปได้มาใหม่นะครับก็ยังอยู่ในหมวดแป้งเช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Tarte นะครับชื่อว่า Set and Go Mineral Powder นะครับซึ่งเป็นแป้งฝุ่นจ้ามาในรูปลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะครับมีตัวกดนะครับนี่พอเราเปิดมาเราก็จะเห็นว่ามีแปรงอยู่ข้างในนะครับแบบนี้ซึ่งพอเรากดเนี่ยก็จะมีแป้งฝุ่น ออกมาประมาณนี้นะฮะ มันก็จะเป็นแป้งฝุ่นออกมาให้เราเลย ซึ่งมีความเนียนนุ่ม ชุ่มชื่นแล้วก็รวดเร็วสำหรับใครที่ขี้เกียจแบบต้องมาเอาแปรงจุ่มลงไปในแป้งฝุ่นแล้วค่อยมาปัดอะไรเงี้ยอันนี้คือมีแปรงมาให้ในตัวมีแป้งฝุ่นอยู่ในหลอดเลยจ้าก็คือเพียงแค่กดนะครับแล้วก็ปัด touch up ได้เลยเปล่า รวดเร็วมาก แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับมีกลิ่นวานิลาซึ่งหอมน่ารักมากๆ packaging เป็นแบบสีฟ้าอ่อนๆ baby blue แบบนี้ This is my favorite คือเทปชอบมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นใครอยากได้ความรวดเร็วสำหรับแป้งฝุ่นเทปแนะนำตัวนี้เลยน่ารักมากนะครับหลังจากเราลงแป้งกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวถัดมาที่เทปได้มาเลยนี่ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างกรอบหน้าซึ่งเทปชอบมากๆนั่นก็คือ bronzer นะครับหรือว่า bronzing powder ตัวนี้เทปได้มาจาก Dolce & Gabbana นะครับชื่อว่า Solar Glow Ultra Light Bronzing Powder นะครับเทปได้มาเป็นสีเบอร์ 30 Sunrise นะครับก็จะเป็นสีแบบนี้เลยจ้า เป็นสีออกแทนที่มีความส้มๆทองๆนะครับเดี๋ยวเทปลอง swatch ให้ที่มือนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้จ้า เป็นตัวที่ไม่มี shimmer นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากสร้างกรอบหน้าแบบที่ไม่ให้มีความแวววาวหรือมี glitter หรือเป็นคุณผู้ชายที่ไม่อยากให้มีความวาวเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ เสร็จแล้วให้ใช้แปรงที่แท่งเล็กกว่า แล้วก็มีปลายเล็กกว่าเพื่อสำหรับลงสันจมูกครับ ให้ลงเผื่อแผ่ไปถึงกระบอกตาด้วย เรียบร้อยสำหรับการสร้างกรอบหน้านะครับ ตัวนี้เทปชอบมาก เทปคิดว่าสีของเขามีความแทนที่ดูแพงนะ ซึ่งแพ็กเกจก็คือหรูหรามาเอา แล้วก็มีความแพงมากจริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาหลายสีด้วยกันก็ต้องลองดูนะครับว่าสีเฉดไหนที่เหมาะกับสีผิวของคุณนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชายเทปคิดว่าสีเฉดเบอร์ 30 นี่คือสวยมากจริงๆครับ มาถึงตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเทปได้มาเป็นลิปสติกจาก Dolce & Gabbana นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Angelica นะครับ สีเบอร์ 110 นะฮะ จะเป็นสีออกน้ำตาลนูดๆนะครับ ซึ่งตอนที่เห็นสีครั้งแรกเนี่ยก็คือแบบน่ากลัวมากอ่ะ คือกำลังคิดว่าแบบเฮ้ยผู้ชายจะทาได้จริงๆหรอ มันดูเป็นสีแบบน้ำตาลแก๊สแก๊ส พอทาจริงๆแล้วว่ามันมีความเบานะ แล้วก็มีความชุ่มฉ่ำเป็นเหมือนแค่กลอสมากกว่า เดี๋ยวเทปลองทาให้ดูนะครับ เรียบร้อยแค่ประมาณนี้เอง ก็คือเป็นสีแบบ เหมือนสีปากเรานั่นแหละ แล้วยิ่งถ้าเป็นคุณผู้ชายคนไหนที่ไม่ได้มีสีปากที่แบบอ่อนมากอะไรเงี้ย มันจะช่วยปรับสีปากที่เข้มของคุณให้ดูสดชื่น แล้วก็มีโทนสีที่ชมพูขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับปากได้ดีทีเดียวโดยไม่ต้องพึ่งลิปบาล์มจ้า ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำทั้ง 7 ผลิตภัณฑ์ที่เทปได้มาใหม่ในเดือน 7 ของเรานี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกับที่เทปชอบนะครับ ทุกตัวก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกอันที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานของเราในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าใครที่กำลังตามหาสิ่งไหนอยู่แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถไปตามได้ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางของเครื่องสำอางแบรนด์นั้นๆที่คุณชื่นชอบได้ หรือว่าจะแวะไปที่ Sephora ก็น่าจะมีเกือบครบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามเทปมาในวันนี้จนจบคลิปนะครับ มีอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้ตลอดเวลานะจ๊ะ จะติชมอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะ stay tuned แล้วก็ติดตามคลิปของเทปในคลิปต่อไปในสัปดาห์หน้าได้นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ลองมาดูกันในคราวหน้าสำหรับวันนี้เทปขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ